กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกเจ็ด นะคะ เรามานั่งมาคุยกันในตัวเลขแนวทางของเลขสูตรสายลับค่ะพี่น้องมาแบบจังๆเลยนะคะ พี่น้องได้ขวบแล้วค่ะพี่น้องเนาะเออถึงเวลาที่เลขสูตรสายลับจะแตกแล้วนะคะพี่น้องเออแล้วสูตรสายลับก็จะมีเลขสูตรชุดกำลังวันแล้วก็สูตรรังผึ้งนะคะสามสูตรนี้จะแตกในช่วงเวลาเดียวกันนะคะพี่น้องลองเบิ่งเด้อแคปหน้าจอไว้เพื่อดูและพิจารณาก่อนตัดสินใจก็ได้นะคะ เอาไว้งวดต่อไปว่าซ้อเขียวเว้าแม่นบ่เว้าถูกต้องบ่นะคะพี่น้องลองพิจารณานะคะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะกับมีฝากพี่น้องเฮาคือเก่าค่ะพี่น้องผิดถูกเราไม่ว่ากันเพราะเป็นแค่แนวทางนะคะออชอบก็จัดขัดกระพานเนาะค่ะเมื่อนี้ซ้อเขียวกับมาอ้อมหัวลวดหนามคือเก่านะคะหมู่บ้านนี่แม่นมาขุดหลุมฝังหัวนะวันนี้มาทำลวดหนามค่ะพี่น้องดึงลวดหนามบักจับนะพี่น้องเออไปซอยเข้าเจ้ากึ่งจึงกึ่งจึงอยู่ทั้งปลายพุ่น น้องพุทโธกันนอนอยู่รถพี่น้องข้าเจ้าได้ยินเสียงมันเป็นน้องพุทโธตื่นเพิ่นเลยว่าลูกเอิ้นแล้วซั่นก็เลยได้ขึ้นมา <laughs> ขึ้นมาแล้วก็มานั่ง เว้าเลขให้พี่น้องเฮาฟังนี่แหละพี่น้อง <laughs> นะคะก็จังได๋ก็บ่ถิ่มพี่ถิ่มน้องเฮาบ่ลืมคือเก่านะคะพี่น้องเอ่อซ้อเขียวก็เล็งที่จะลงเลข ลงคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งเฮาชมอยู่นะคะพี่น้องบ่ถิ่มไปไสนะคะพี่น้องยังอยู่ในช่องเหมือนเดิมนะคะอ่ามีคนเบิ่งมีคนแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ซ้อเขียวก็ดีใจดีใจพี่น้องนะคะภูมิใจหลายแล้วก็ขอบคุณขอบคุณด้วยนะคะสำหรับพี่น้องเฮาสุขุสุคนนะคะผู้ใดที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสดีๆนะคะพี่น้อง <laughs> ค่ะซ้อเขียวมานั่งเว้าให้ฟังมื้อนี้ก็ลมโชยแล้วช่วงแรกค่ะอากาศเย็นนะคะ อากาศเย็นๆแล้วรู้สึกจะง่วงนอนนะคะพี่น้อง <laughs> นะคะ บ่ค่อยได้นอนเวียนน้ำบ้านเขาดอกพี่น้องซ้อเขียวนะนะคะออกอันนึงก็ตำอันนึงรถนะคะพี่น้องซัดกาแฟอย่างเดียวขันง่วงมากเนาะพี่น้องสั่นบ่มีแฮงมาบอกกับพี่น้องเด้ปกติซ้อเขียวจะบ่กินกาแฟเด้พี่น้องเออแต่ก็ต้องมาได้กินนะคะเพราะว่าง่วงนอนเด้ซะอ่านี่ก็ง่วงนอนนึกอะไรนี่ง่วงสิหาว่าหาแว้งแล้วพี่น้อง เอออาจังไดก็ฝากไว้นะคะสำหรับเลขสูตรสายลับนะคะได้ขวบแล้วนะคะเริ่มจะแตกแล้วตั้งแต่งวดของวันที่หนึ่งธันวาคมไปนะคะตั้งแต่ เอ่อสังเกตมานี่เนาะพี่น้อง ตั้งแต่เฮ็ดมานี่เปิดช่องมานี่เนาะพี่น้องได้ปี น้อยๆแล้วนะคะปีเศษๆแล้วนะคะอืม ปี ปีจักเดือนแล้วเนาะตั้งแต่ ตุลา สิงหา สิงหา กันยา ตุลาเนาะ พฤศจิกา ธันวา สี่ห้าเดือนนะคะ ปีสี่เดือนห้าเดือนนี่แหละพี่น้องที่ซ้อเขียวได้เปิดช่องมาเนาะ รู้สึกว่าสูตรนี้จะแตกดีเดินดีนะคะ ตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่ เริ่มเดือนธันวาไปนะคะ เดือนธันวาไปมันจะแตกไปเรื่อยๆเรื่อยๆแม่พี่น้อง เป็นสิบงวดผุนดิตั้งแต่ซ้อเขียวสังเกตอยู่นี่นะคะ พี่น้อง เออ ตอนที่ซ้อเขียวเริ่มเฮ็ดอันคลิปใหม่ๆนะคะ อืม ตอนซ้อเขียวเฮ็ดคลิปใหม่ๆ พี่น้องได้ถามหาผุนดิพี่น้องเลขสูตรสายลับนี่ เอาสูตรนี้ให้หน่อย ตามสูตรนี้ให้แน่ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่านะคะ ตามที่ซ้อเขียวสังเกตเนาะ เอ่อก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันได้ขวบแล้วนะคะ ตอนปีกายนี่ ซ้อเขียวเริ่มเฮ็ดคลิปใหม่ก็เริ่มเฮ็ดคลิปช่วงเข้าพรรษานะคะอ่า เพราะว่าช่วงนั้นแฟนซ้อเขียวเพิ่นไปบวชเนาะพี่น้องเอ่อไปบวชแล้ววันนี้ก็ได้รู้จักกับทางทีมงานบุญพารวยรู้จักกับทีมงานเอ่อ ทำ YouTube นะคะ ช่องทางนี้นะคะ ก็เลยได้มาเฮ็ดมาสร้างมาทำนำเพิ่นนะคะเอ่อพอมาปีนี้อีก เอ่อแฟนก็ว่าจะไปบวชอีกค่ะพี่น้องเอ่อได้ยินว่าเพิ่นจะให้บวชช่วงของเดือนธันวานี่แหละพี่น้องเอ่อแฟนก็อยากบวชเนาะได้ยินเพิ่นว่าให้ไปบวชตอนนี้ที่นี่จะไปบวชอยู่ทางอำเภอสว่างค่ะพี่น้องอืมก็ขออนุโมทนาสาธุนำเนาะพี่น้องเอ่อโอกาสดีๆให้รีบคว้านะคะพี่น้องซ้อเขียวบ่ได้ว่าดิเออถ้าเกิดว่ามีการบวชชีพราหมณ์บวชผู้หญิงผู้หญิงนี่ซ้อเขียวก็จะไปอยู่ดิพี่น้องนะคะแต่ลูกน้อยดิ ลูกน้อยอยู่ ก็ติดตรงนี้แหละพี่น้องถ้าไม่ติดอะไรก็ไปแน่นอนนะคะซ้อเขียวน่ะจะบ่ทิ้งช่วงเวลานี้ให้สูญเปล่านะคะพี่น้องเออเพราะว่าซ้อเขียวชอบ ชอบเข้าไปทางนี้ค่ะพี่น้องเอ่อ คลิปเก่าๆที่ผ่านมาตั้งแต่ที่ซ้อเขียวเริ่มเฮ็ดคลิปมาเนาะพี่น้องก็คงจะเห็นอยู่นะคะที่ซ้อเขียวชอบจะไปนำวัดนำวาจำศีลภาวนาเนาะพี่น้องใส่ชุดขาวนุ่งขาวห่มขาวเนาะพี่น้องเออแต่อันแต่ซ้อเขียวจะไป ในช่วงนี้ก็สมมติว่าจะไปบวชชีพราหมณ์บวชอันใดก็ เอ่อคงจะได้อยู่นะคะถ้าถ้าแม่นมีทีมงานเนาะพี่น้องเพราะว่าลูกพุทโธนี่ก็ฮู้ฮู้พี่น้องขนาดไม่เกี่ยวเขาอยู่ทงไฮ่ทงนาเอามานำนี่ก็บ่ฮ้องบ่ไห้บ่อิ นะคะพี่น้องบ่มีปฏิกิริยาว่าจะงอแงเลยนะคะเป็นเด็กดีมากเลยนะคะสำหรับน้องพุทโธเนาะค่ะเฮ็ดให้พ่อให้แม่ได้หาเงินหาทองอยู่พี่น้องเป็นจังบุญอยู่ค่ะอาจังไดก็ ฝากไว้สำหรับการมีโอกาสให้รีบคว้านะคะพี่น้องไม่ว่าจะทำบุญในเรื่องใดก็ตามอยู่ที่ใจเรานะคะเออคิดดีได้ดีค่ะพี่น้องคิดจังใดได้จังสั่นเนาะเอออ่ะถ้ามีโอกาสทำก็ทำนะคะบ่มีโอกาสกะไม่เป็นไรนะคะแค่แต่งขันห้าขึ้นหิ้งไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านเราทุกศีลทุกพระทุกวันพระก็ดีแล้วนะคะพี่น้องอ่ะไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะพี่น้องขอแค่เราทำทุกอย่างด้วยความเต็มใจทำทุกอย่างด้วยความขอฝากไว้นะคะสำหรับการทำบุญเนาะ มีโอกาสให้รีบคว้ามีเวลาให้รีบทำก่อนที่มันจะสายเกินไปนะคะเหมือนเราทำบุญกับพ่อแม่นี่แหละพี่น้องยามเพิ่นมีชีวิตอยู่เฮาให้ฟ้าวเฮ็ดตอบบุญแทนคุณเนาะพี่น้องอ่าสิ่งใดดีสิ่งใดแซ่บให้ฟ้าว หาไปเพิ่นกินเงินทองหาได้ฟ้าวหยิบยื่นใส่ตีนใส่มือเพิ่นนะคะพี่น้องให้เพิ่นได้คิดว่าเฮานี่คิดนำเพิ่นอยู่นะคะบ่แม่นว่า หันหลังออกจากบ้านปุ๊บนี่ลืมพ่อลืมแม่บ่แม่นที่พี่น้อง ถึงจะไม่มีเงินทองโทรมาหาทุกวันก็ยังดี อย่างน้อยๆนะคะอาทิตย์ละครั้งหรือจะวันเว้นวันก็ได้เท่าที่เราทำได้นะคะพี่น้องเข้าใจถึงความยากง่ายของแต่ละบุคคลเนาะจนบ่มีเวลาจะได้เหลียวแลดูแลพ่อแม่เฮาพุ่นละพี่น้อง อาจังใดก็ฝากไว้นะคะสำหรับการดูแลคนในครอบครัวเฮาเนาะโดยเฉพาะพ่อแม่บุพการีนะคะมีหน่อยเงินหน่อยมีหลายเงินหลายแล้วแต่กำลังจิตใจกำลังเงินกำลังทองเฮาค่ะพี่น้องทำกับใครก็ทำได้ทำกับพ่อแม่ไม่เสียหายค่ะพี่น้องอ่ะโชคดีมิใช่ตามตัวเลขแนวทางของสูตรสายลับค่ะพี่น้องยกสมุดปากกาขึ้นมาค่ะพี่น้องจดเลยค่ะจดเลยนะคะ อ่าเลขสูตรสายลับนะคะหนึ่งธันวาคมหกเจ็ดค่ะพี่น้อง วิ่งสองมาล้านเปอร์เซ็นต์ให้เม็ดเดียวล้วนๆนะคะพี่น้องเอ่องวดนี้เลขหน่อยเหลือเกินนะคะจับคู่เด่นให้สองสอง สองสี่สองเจ็ด สองแปดนะคะแล้วก็คู่รองก็แปดสองค่ะพี่น้องเออแม่นสิบ่เขียนคู่รองก็ได้ซอเขียวลืมพี่น้องสรุปแล้วเลขงวดนี้มีสี่คู่พี่น้อง ไปกลับนะคะส่วนมากจะแตกล่างนะคะชุดนี้ส่วนมากจะแตกล่างนะคะแล้วมีโอกาสไปล่างไปบนได้พร้อมแบบไม่ต้องกลับนะคะพี่น้องเออหรือจะกลับกันไว้ก็ไม่เป็นไรนะคะสอเขียวบ่ประมาทดิไปกลับบนล่างเลยนะคะพี่น้องเพื่อความไม่ประมาทนะคะพี่น้องเออสามารถแตกบนแตกล่างแต่ว่าย่ามันออกมาแท้ๆแล้วมันบ่กลับพี่น้องมันออกตัวตรงเนี่ยแหละคือสิ่งที่วิเศษนะคะสำหรับเลขสูตรนี่เนาะขันย่ามันได้เข่ามันเข่าคักเถอะดิพี่น้องอืม ดูต่อค่ะพี่น้องเลขสูตรสายลับนะคะฝากไว้หนึ่งธันวาคมหกเจ็ดนะคะพี่น้อง วิ่งสองมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะเอ่อคู่เด่นนะคะคู่เด่นสองสอง สองสี่สองเจ็ด สองแปดคู่รองแปดสองค่ะพี่น้องแบบไม่ต้องกักเลยนะคะพี่น้องสี่คู่นี่โอ้ย เท่ากับเลขสี่คู่เองถึงจะมาห้าคู่กลับให้แล้วนี่เห็นบ่กลับให้แล้วอืมแต่ตัวอื่นไม่ต้องกลับก็ได้ตัวนี้ นะคะในลักษณะแบบนี้นะคะพี่น้องเลขมาแบบนี้ ตัวกลับก็มีกลับให้แล้วนะคะตัวที่ไม่กลับก็ไม่ต้องกลับไปเลยนะคะแสดงว่าสามคู่นี่เห็นบ่เป่าสองสองก็บ่ต้องกลับอืมสองสี่กับสองเจ็ดกลับแค่สองตัวแค่นี้เองแม่นบ่พี่น้องซุมนั้นกลับกลับให้แล้วไม่กลับอยู่สองคู่สามคู่นะคะพี่น้องเห็นบ่สรุปแล้วไม่กลับอยู่สามคู่พูดนะอืม ไอตัวกลับนี่คือเป็นตัวรองตัวกันแค่นั้นเองนะคะพี่น้องอ่ะแคปหน้าจอบานนี้พี่น้องชอบก็จัดคัดกระพานแนะนำเป็นที่สุดเลย <laughs> นะคะพี่น้องเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสนะคะขอให้พี่น้องโชคดีไม่ใช่ค่ะพี่น้องขอจบคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ